หม่อมฉันพิมพ์ใจ ตั้งใจมาหาพระองค์ท่านนรสิงห์ ด้วยหม่อมฉันพิมพ์ใจรู้มาว่า พระองค์ท่านนรสิงห์ ไม่เคยรู้จักความรัก หม่อมฉันจึงย่างก้าวเข้ามาที่นี่ เพื่อที่หม่อมฉันพิมพ์ใจ จะมาสอนความรัก ให้กับพระองค์ท่านนรสิงห์เพคะ
ก็จริงสินะ ตั้งแต่ข้าได้เกิดมา ข้าไม่เคยรู้จักด้วยความรัก นอกจากนางเอกลิเกที่ชื่อว่าน้องนุ่น ก็ไม่เคยรักใครมาก่อน
พระองค์ท่าน ก่อนที่พระองค์ท่านจะรู้จักความรักที่แท้จริง พระองค์ท่านลองปฏิบัติดูไหมเพคะ
ข้าต้องทำสิ่งใดบ้าง
สิ่งแรก หม่อมฉันรู้มาว่าพระหัตถ์ของพระองค์ท่าน เคยจับแต่ดาบกำแต่ทวน ออกสู้ศัตรูอยู่กลางสนามรบ พระองค์ท่านน่ะ ยังไม่เคยจับมืออีรสตรีใช่หรือไม่เพคะ
ใช่ ข้ายังไม่เคย
ถ้าหากว่าพระองค์ท่านไม่เคย งั้นลองจับมือหม่อมฉันพิมพ์ใจดูสิเพคะ
จับได้เหรอ
ได้เพคะ
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ ถ้ารู้ว่ามือผู้หญิงมันนุ่มแบบเนี้ย จับไปตั้งนานแล้ว
สิ่งที่สอง อ้อมกอดของพระองค์ท่าน นอกเหนือจากพระมารดาแล้ว พระองค์ท่าน ยังไม่เคยกอดอีรสตรีใช่หรือไม่เพคะ
ใช่
ถ้าหากว่าพระองค์ท่านไม่เคย งั้นพระองค์ท่าน ลองกอดหม่อมฉันพิมพ์ใจดูสิเพคะ
จะดีเหรอพิมพ์ใจ กอดได้เหรอ
ได้เพคะ กอดกอดนะ ห้ามใจตัวเองเอาไว้กอดก่อนนะเพคะ
ตั้งแต่ที่ข้าได้กอดเจ้า ข้ารู้สึกแบบ ที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
พระองค์ท่านรู้สึกแปลกๆใช่ไหมเพคะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นสิ่งสุดท้าย